มาแล้วเหรอ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ อุ้ยเสร็จคักเนาะเฮือ
ชุดนี้ผัวว่ามันเป็นชุดคุ้มเนาะ
เอาขึ้นหารักแทนรองเท้าไหมอะ รองเท้าคู่หรือเปล่า
บออันที่เมียโพดว่าซื้อมาสีเหลืองคู่นึงอ่ะ
เอา ที่ว่าอันนั้นน่ะโอ้น้องมีน่ารัก
มันใหญ่ มันใหญ่พอ
โอ้น่ารัก
คู่ละ12,000
เอาน่ารักด้วยน่ะ
ถือก็ใช่ของถือก็เอาผู้ใดพี่โบ
โอ้ เออ ฮะ อ๋อหัวหน้า เออ
พี่เจอแล้วดิจ้ะ
เดี๋ยวนะครับ
ขี้หลายๆเห็นไหม
อ่า
คนเขาไปขี้หลายๆแล้วล่องไปอันนี้ไหมซ้ำแพ้น่ะไหมพี่บัว
อ่า
ฟังทางผมแม่อยู่นี่แม่ว่าเป็นตะ เอาก็กินล่างเหรอมันก็ต้องมีป้ายพี่บัว
เดี๋ยว มันมีเอาอย่างเอ้า เอ้ามันมีอันนั้นอ๋อนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวเข้ามาบุงตรงนี้เอาก็ได้นี่
ไม่เอาเผือก เอาเผือกไข่มุก
นี่เหรอ
คุณ
따로 한 개, black sugar 두 개, 아이스 라떼 한 개, 라떼 sugar, sugar,
เด้ เด้
ลาเต้ไอซ์
아이스 라떼 sugar, 설탕.
ว่านะ
ร้าน
แม่ไม่ได้เอาไข่มุกของเจ้าของเลย ของพี่โบอย่างกาแฟอย่าง
ไข่มุกชาไข่มุก
บอช้าไข่มุกหมายถึงกาแฟอย่าง
ชา
เป็นชาเลยเนาะ
เออชาไข่มุกเลย
อันนี้แซ่บ แม่ว่าได้กินได้เลย เอา ผู้บ่าวเดี๋ยวเบิ่งว่าเพิ่นว่า ขนาดเห็นแต่ตายเนี่ยเขายังว่าปุ๊บนี่คือจอย
มาลืมไว้ร้านกาแฟปุ่นนะ
พี่โบหนาอ่อนผมไม่ว่าสิพากันซื้อเบ็ดไปหานั่งโต๊ะปลาแม่นแป้นซื้อ
ตกป่าวะ <laughs> เอ้า พี่อยากมีโมเมนต์แบบนั้นอยู่เด้แบบว่านั่งแล้วก็ปิกนิกไปนำเหมือนแม่น้องแม่
ตั้งใจสิซื้อเต้น ชัดปะ
ในกล่องจอมันหน่อยมันบ่ค่อยนั่นปานใด
แต่ว่าเขาไปเบิ่งอีหลีอันนี้อยู่เนาะ
เออเออมันก็จะชัดๆอยู่
ลูกปักปั๊มอยู่
โอ้ยเหรอวะ
เออมาอะไรกระจมมานั่น
โอ้ย
ได้
ก็เดินอีกละ
ไก่หอด มันเป็นของน้ำ
โอ้ยเรียนโอ้ยหัวสัก
สวยด้วยนั่น
เรียนบอกว่าไม่สิลบ
เป็ด
เหนื่อยกันไหมคะ
หอบหอบค่ะหอบ
รักเสีย
ก็ไม่รู้ว่าหอบอหย่าง
ส่วนอาจุมาทั้งนาเนี่ยแบบว่าโอ้ยางมือขัดหลังหมดเลย
เฮ้บีเอ็มบีเอ็ม วาสนาบีเอ็ม
น่ะซุ่มนี่เขาจะขี่รถขึ้นมาวัดหลวด ถึงแล้วแมันบ่เนี่ย
ว่านี่เนาะ
จะถึงแล้วใช่ไหม
ขึ้นไปพุ่นอีกเด้
อ๋อ ตรงนู้นนะประตูนั่นนะ
ถ้าออกกำลังกายเราไป
โอ้ตายแล้วห้อนแล้วเสียโคตรเนี่ย
ตอนนี้มันมีภูเขาบังเนาะมันเลยบ่มีลมเนาะ
เพราะสามารถไม่ของ
นี่ตอนนี้เราเดินมาจะถึงวัดแล้วนะคะ นี่เป็นประตู โอ้ย ให้ก็กำลังถ่ายรูปกันอยู่ เอาเราตรงหน้าประตูวัดเนาะ
เป็นเทศกาล
กันเดินเดินกันแบบไม่กระปรี้กระเป๋ากันเลยนะทุกคน
아, 많아나.
ใหญ่มากเลย ลมแรง คนนี้นะคะ มายืนรอตั้งนานแล้วยังถ่ายรูปให้กันไม่เสร็จเลย สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับโบออนนี่นะคะ คลิปนี้นะคะเรามาเที่ยววัดกันนะคะ ก็ตอนนี้ก็เข้ามาถึงวัดแล้วนะคะ ลมแรงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวัดเกาหลีสวยขนาดไหน ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณทางเข้าวัดนะคะ อันนี้เป็นแทกุกสลามนะคะ <laughs> กำลังถ่ายรูปอยู่ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นบริเวณในวัดนะคะ ขึ้นมาสูงมาก นี่นะคะ คนวันนี้วันเสาร์นะคะ คนเกาหลีก็มีปะปายนะคะ ไม่ถึงกับเยอะมาก แต่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปหามุมถ่ายรูปกันนะคะ ข้างบนจะเป็น เหมือนโคมไฟ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะ อันนี้จะเป็นโคมไฟเป็นสีๆนะคะ นี่อยู่ข้างล่าง แล้วขึ้นมาข้างบนละ ยังมีขึ้นไปอีกนะคะ หอบเหนื่อยกันเลยทีเดียวเชียว ก็ประมาณนี้นะคะ จะมีข้างบนไปอีก ตอนนี้เราก็ เดินลงมาแล้วนะคะ จากที่เราขึ้นไปข้างบนเมื่อกี้นี้นะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะวัดเกาหลีนะคะ ก็ มันก็จะมีต้นไม้มีภูเขานะคะ แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ มีโบสถ์มีอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะจากนี้นะคะ เราก็จะเดินลงไปข้างล่างนะคะ เดี๋ยวระหว่างข้างล่างถ้ามี ที่ถ่ายรูปก็จะเดี๋ยวจะแวะถ่ายรูปด้วยนะคะ พี่โอ
เอ้าไม่ได้เหรอเออถ่ายแบบสั้นๆก็สวยเลยเนาะ
โอ้ยขาสั่น ไหนอันไหนมาจะซื้ออะไร
자신의 능력과 분수에 맞는 일을 택할 것이며 하는 일에
โอ้มีทัพพี ทัพพีใหญ่
만족할 줄을
มันไม่มีอันแหลมๆแฮะ นี่นะคะกำไล
เป็นปีเปิดเลยวะ
자신을 가꾸고 다듬는 자가
ไหนอ่ะ
ไม่เอา
เนี่ยอยากได้อันเนี้ย
เอาตกใจเบิด
바로 어지인생이다.
อันนี้ก็สวย
더금은 그릇을 더욱 예쁘게 만들고 넋은 나무를 깎아 다듬어
มันคืออะไรล่ะแปลด้วยล่ะ
สายข้อมือ
ลองแปลด้วย
산기에
เนี่ยพี่เจิด
ล่ะ
꾸민 집을
ว่ามันแปลว่าอะไร อ๋อ เป็นหินเป็นอะไรอย่างนี้เยอะเลยต้นน่ะ
자신을 다듬고
เป็นหิน
가꾸는 일에 열중해서 인생을
อันนี้ก็สวยอยู่เด้ น่ารักดี แบบนี้ก็สวยอยู่เด้นี่เนาะ
작은 일이라도
นี่แบบนี้ก็สวยเด้
선한 것이 못 되면 행복을
แปลดูมันเป็นอะไร มันคืออะไร
좋은 일이라
หวังเหรอ
좋은
ตรงนู้นหรือเปล่า ข้างในตรงนู้นหรือเปล่า
잠시만요. 잠시만요. 아, 5,000원이에요? 5,000원, 예.
5,000
그만 튀겨야지.
นี่ไงแบงค์5,000
Thank you.
เย้ ไหนมาดูดิ <laughs> สวยดูดูนะ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็น ร้านคล้ายๆกับฟู้ดคอร์ทนะคะ อันนี้จะเป็นมันเผา หน้าหนาวนะคะ โอ้ยลม หน้าหนาวที่เกาหลีแบบขายมันเผาแบบว่า หน้าหนาวนะคะ ที่เกาหลีเขาก็จะขายมันเผา แล้วแบบมันเผาเขาอร่อยด้วยนะคะ จะแบบ หวานๆฉ่ำๆ ตอนนี้เรามาถึงลานจอดรถแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ ไปหาอะไรกินกัน
ของก็ต้องลงอะไร
ตอนนี้เราจะ โอ้โอ้โอ้ แวะมาซื้อสตรอเบอรี่กันนะคะ โอ้แมวแมว <laughs> เย้ โอ้ยสวยจังเลยอ่ะ
โอ้ เอิร์ดลูกไงเลยอ่ะพี่บัว
อ๋ออันนี้8,000ป่ะ อ่าอีมัน อ่า อืม 아, 이거 한 개 주세요. 네. 이거 한 개. 예.
แม่เอาอันละอันนี้ดีกว่าว่ะ ไม่กินบ่ทันดอก
네, 네.
ไปกินกับผักสมพี่พวกเลย
잠깐만, 잠시만 요. <laughs>
น้ำเมื่อกระดูก
มาแล้ว
ให้ไม่บัว
ถ่ายเป็นวิดีโอไหม
อ๋อ
อ๋อ เขาสิเอาไปลง YouTube ห่างหายแบบบ่ได้ลงคลิปโดนขนาดเลย
ก็รู้เนี่ยแม่เขาไปของพี่โบบ่ได้แม่อัน YouTube อะแม่ ค่าคลิกเขาว่าเขาว่าติดตามมันให้แม่ใส่อัน
สมัคร
สมัครอันเมลอย่างแม่บ่มีน่ะ
ไม่ต้องสมัคร ID แม่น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 
แม่ก็ถามตามอยู่เอ้าของแม่มันนั่นนี่เขาบ่ได้เลยก็ถามตามอยู่
เอาไอ้นี่เลย
ตรงไหน
ต้องแบบว่ารุดคุกลงอย่างเงี้ยมันกี่ฟง
มุ้มเกรียมขนาดเลย
เดี๋ยวเราให้ปิดเออถ้าเอาหนีจังงามคน เดี๋ยวให้ย้อนเข้าเข้าบ้านเลย
แอปไหนแอปหลัง
แซ่บมื้อนั้นแม่มากินน่ะ
เนี่ย
คุกคุกเลยน้องเมย์คุกเลย
มันเย็นเนี่ย
โอ้ยที่เขาอยากกินอยู่อ่ะ ตัวอย่างเขาเปล่าใช่ไหม
มันเย็นได้พี่เจ๋
เนี่ย
แต่มันก็เป็นแบบเย็นนะคล้ายๆแนงเมียนนั่นแหละ
นะ เออ เอามาใหม่
กันเย็นก็ใส่น้ำแข็งไงกันแน่งกันมาจากแน่งแน่งกันโก้ไม่สินะคิดว่านะ
แซ่บเสียนยังหมดเหนียวเลย
แต่มันไหมอันไหนที่มันแบบเป็นขาวๆแล้วเอามากินเย็น
บ่ขาวบ่ขาวพี่
น้องเมย์เคย
หมายถึงว่า
จืดมาซิมของแม่บ่
กินจำโปงเย็นบ่
หมายถึงว่าแนวกิน
ข้าวอยู่ข้าวเดียวกัน
จำปงเคย
จำโปงแต่เป็นแบบเย็นเด้บ่เป็นแบบร้อนเด้โอ้ย
บ่เคยกิน
นึกสภาพบ่ออกเลย
แซ่บบ่
บ่แซ่บปานแล้วเพราะถ้าส้มเกาหลีมากมาก
บ่
ไม่อะ
เอาว่างๆก็คนให้น้อยก็เห็นอยู่ถ่ายคลิปอยู่
มันจะของคือว่าเอาอันนั้นเห็นไหมนะสอดนะ
นี่โอ้ยหน้าตาน่ากิน ชูเบอรี่
ซิมมาซิมมา ซิมมาพี่จืด
เอาเลยเอาเลย
บอกว่าใส่มา
โอ้โห
แม่เอาตั้งใจ
พี่จืดตัดกระดูกออกแล้วเพราะมันยังจีปิ่นฟังไหนตัดจำได้ครับผมแม่น แอมผมแม่นเออนั่นแหละ
แซ่บเลยพี่บัวซิมทำไมมากินทำไมวะซิมมา
มันจะติพลิกกระดูกได้นะ โอ้จะตัดเข้าไปเลยมันหนีบเขาสิเนาะ
คนเข้ากันแล้วบ่
เออทำนี่แหละ
ตัดเขาเลิก
อาลัง
เส้นข้าว
พูด
คนเขาก็ใส่น้ำแค่น้อยเดียวมันคือเส้นข้าวปุ้นก็เส้นข้าวปุ้นไม่ว่าเส้นมัน
ปุ้นเนาะ บ่
กระดูกมันจะติปีนได้นะ
เหนียวแซ่บไหม
เอาตาให้แน่หนึ่งสองสามอึบ
อ่ะ ว่าพี่โบสิมาวันนั้นไม่กับว่าไม่ อร่อยอยู่
อร่อยอยู่เพราะว่าพี่มักกินนั่นแนงเนียนอยู่
เต็มโคตรเหนียวเลย
โอ้รูปที่ไทยอยู่นี่ส่งไหนเลยนะ
อืม
ก็จะได้ไปโพสต์ไว้
โอ้ยกล้องแหม่สัวคุณนะ
เลิศไหมเนาะ
บัวแสงมันได้แหม
งานกูคืองามแบบนี้
เออ อีดีเด้น้องเมย์มาถ่ายรูปตรงนี้ดูล่ะคุณน่ะ
แต่งหนาแต่งหยังเลย
ถ้ามันมีอันนี้พร้อมแล้วข้างหลังมันจะเลย
ได้ไหมพี่โบ เออซื้อของมาเนี่ย
เออ
ว่า
พึ่งไปมานะ
บอก
ขี่ออกมาเสียค่ารถแท็กซี่เด้
แต่เดียว
ไม่โบยนะพี่เจอพี่เจอนั่งอยู่เบียร์
ไม่ไม่กันเลยนะ
เออจับคนไม่ได้บอก
เอาอ่านกับข้าหนีอยู่เนาะ
แสงลองมาเอาลงจังหน่อยเนาะเดี๋ยวก็
เออคือเลยคือ คาราโอเกะ พี่บอมน่ะ
ใหม่เลย
ไม่อ่านนะพี่เจนเดี๋ยวเขาจะได้อ่านเนาะนั่งนั่งนั่ง
ก็นี่ค่ะ
โอ้ยโอ้ย เจ็บขึ้นเลย
คือแบบ
คือไปงานอะไร
เนื้อนัวดีไหม
ไม่ว่าร้านตำรวจก็ยังมันหมักกว่ามันเอามาเลยไหมเอาออกมาเลยไหม
มันบ่เขาเนื้อปะ
มันว่าเขาเนื้อไหม มันเจ๋งเหรอบูไม่เห็นผิดตลอดเลย
เออสิไปกินมาได้กับพิษเนาะ
อร่อยไหม
ว่า
โอเคมา
กินแล้วมันจะใหม่เด้
อืม
ไม่ว่าร้านมันแบบมัน
โอ้สิเบิร์ดอยู่บอกหาบอก
สองชุดของบอยผมว่าให้
มันสิเหลีย
สองชุดเขาให้อยู่เพราะเขาสั่งมาหาแล้วสิเพิ่มสิเพิ่มอีกสองได้อยู่
ไม่คือใช่
คือว่า
สตาร์สตาร์
ครั้งแรกไง
สตาร์
ครั้ง
ครั้งแรก
สตาร์
แรกเออ
อ๋อ
เปิดบินเปิดบินเปิดบินเนาะอันมาเปิดบิน
อันนี้ก็ได้
เฮ้ยเอาเลยพี่จืดเอาเลยเอาเลยจ้ะ
อันนี้ชื่อว่าอะไร บิบิมบับ
ผมใส่ได้สอน
เนื้อข้าวยำหน้าเนื้อนี่บอกมันบอก
อร่อยไหม
ก็ข้าวยำอ่ะ ก็อร่อยอยู่แต่ว่าก็ข้าวยำคือเนื้อมันไม่มีรสชาติอะไรอยู่แล้วไงนึกออกปะ แต่ว่าซอสน่ะอร่อยอยู่
แซ่บบ่โอเคบ่
อร่อยไหม
ยัง
ยังไม่ได้ชิม เป็นไง
หาลังร้านก็แซ่บหาลังร้านก็บ่แซ่บเด้พี่จือ
อร่อยอยู่เด้
อร่อย
แซ่บอยู่น้ำซอสมันแซ่บอยู่มันเข้มข้น
แม่นบ่ แล้วแต่ร้านคือกันเด้ หาลังร้านเฮ็ดอ้อยออกมาแม่พี่โบ
อืม
บ่แซ่บ
อืมแปลว่า ร้านนี้เนี่ย
โอเคบ่อยู่นะ
โอเค
รสมือดีอยู่
อันนี้ก็แซ่บนี่ให้ confirm อ่ะ
เออ รสมือดีอยู่ โอ้หมาแสงดีดีว่ะ โอ้ย <laughs> เรามีให้เบิ่งตัวจริงกับเบิ่งในกล่อง
มันต่างกันมากเลยอุ้ยอยากเอากล่องมาอันนี้ยังสิแม่คนละฟังกันแม่
ค่ะตอนนี้ก็กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สนุกมากๆเลยนะคะ ได้ถ่ายรูปแล้วก็ได้ออกไปข้างนอกด้วยนะคะ หลังจากที่ห่างหาย มาประมาณ หลายเดือนเลยนะคะ ที่ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ วันนี้ก็สนุกมากๆ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย